ก็มีข่าวก่อนหน้านี้นะครับว่า Hasbro ครับ Hasbro Entertainment กำลังพัฒนารายการ Reality จากเกมกระดานชื่อดัง Monopoly ซึ่ง Hasbro เนี่ยก็เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ของ
อ่า
Monopoly ตัวเกมนะ ที่เป็นบอร์ดเกมนะครับ ก็คือ
อ่า
Hasbro ก็อย่างที่รู้จักก็เป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็ถือสิทธิ์บอร์ดเกมมากมายทีเดียว
ทำไปเลย
ซึ่งล่าสุดครับ Netflix ครับ ได้รับสิทธิ์ในการฉาย
อืม
นะครับ อ่า ในการแข่งขันหลังจากการประมูลกับหลายแพลตฟอร์ม Netflix ก็ได้ไปนะครับ
อ่า
โดยรายการนี้จะเป็นการแข่งขันแนวแบบ Social Experiment ขนาดใหญ่ที่นำแนวคิดของ Monopoly มาสู่โลกจริง ผู้แข่งขันจะต้องใช้ทั้งกลยุทธ์สร้างพันธมิตรและแข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อสะสมความมั่งคั่งและครอบครองทุกอย่าง
อ่า ครับ
โดยอาจจะต้องเผชิญกับการทรยศและความโกลาหลที่สะท้อนแนวคิดทุนนิยม ตอนนี้ก็ยังไม่มีวัน
อืม
on air นะ ยังไม่มีกำหนด on air หรือรายละเอียดเพิ่มเติมโดยเฉพาะเขาเรียกอ่าชื่อชื่อที่แผ่นเขียนไว้ก็คือ Monopoly The Reality ถูกไหม
อ่า
มันจะคล้ายๆนั้นปะ
อ่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องรอดู
เป็น Reality Competition
อ่า
นะสำหรับ Monopoly ที่จะฉายก็ โดยนอกจากตัวของ Monopoly อื่นๆ
อืม
จาก Hasbro อาจจะมาลง Netflix
เออเดี๋ยว
ก็ได้
เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีเนาะ
อืม
อืมอันนี้ซึ่งอันนี้ต้องอัพรออัปเดตข่าวสารกันและถึง
อืม
และถ้ามีข้อมูลเมื่อไหร่ที่ว่าอัปเดตก็จะ
อืม
อัพกลับมาอัปเดต
ทยอยอัปเดตไป
ให้รับ
นะฮะ
ครับผม
ทราบกัน
แต่ที่แน่ๆนะครับแทงดูสองรายการเนี่ย
อะไรอะ
แทงอีกแล้ว
แข่งอะไรกัน
อะไรอ่ะ
แทงแทงมาสองรายการแล้วนะอีคัทโทคิเช่นนึงก็แทงไอ้อีก็แทง
<chuckles>